สวัสดีนะครับผมอธิษฐานขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกคนในวันนี้ ในวันอาทิตย์ที่ 27 ให้พวกเราเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมกายของเรานะเราควรทำตั้งแต่วันเสาร์เพื่อเราจะได้มีโอกาสไปนมัสการพระเจ้า ที่คริสตจักรนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเราใช้เวลากับพระเจ้าในสดุดีบทที่ 26 นะครับวันนี้ผมตั้งหัวข้อว่าคำอธิษฐานขอความเป็นธรรม ก็คงอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การตัดสิน นะครับในฐานะที่ ให้ความยุติธรรมจากศัตรูนะครับ เพราะอย่างที่ผมพูดไปแล้วพระธรรมสดุดีได้พูดถึงเรื่องของศัตรูไว้เนี่ย มีทั้งหมดถึง72 บทด้วยกัน เราคริสเตียนมีศัตรูนะครับ แล้ว หัวข้อวันนี้แบ่งออกเป็น2ข้อนะครับ2ข้อคิดคือ1ดาวิดยืนยันในความชอบธรรมของตน ดาวิด นะข้อ2ดำเนินชีวิตอย่างผู้ชอบธรรม นะทั้งสองนะครับต่างกัน นะครับ อันที่1ดาวิดยืนยันในความชอบธรรมหรือยืนยันว่าตัวเองถูกตัวเองไม่ได้ทำผิด แต่ในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงดาวิดไม่เคยทำบาปนะครับแต่ในเหตุการณ์ครั้งนี้ กับศัตรู นะครับ ที่ท่านเองเกี่ยวข้องด้วยหรือถูกกระทำนะ ท่านเองทำไมครับ ถูกต้อง ชอบธรรมไม่ผิด นะดาวิดยืนยัน อยู่ในข้อนี้1กับข้อที่5โดยที่ดาวิดได้ บอกให้เห็นเราเห็น ว่าท่านชอบธรรม 1.1 คือดำเนินชีวิตอย่างสัตย์ซื่อ สังเกตดูว่าข้าพระองค์ดำเนินอยู่ในความซื่อสัตย์สุจริต เราสังเกตดูนะครับมีคำว่าซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์ซื่อสัตย์ถึง3ครั้งด้วยกันอยู่ในข้อที่1ข้อที่3ข้อที่11นี่เป็นเหตุผลที่ดาวิดทำไมท่านมั่นใจ ว่าท่านเองถูกท่านเองไม่ผิดขอพระเจ้า นะครับ และท่านสามารถทูลขอพระเจ้าให้เป็นผู้ตัดสินคดีครั้งนี้เหตุการณ์ครั้งนี้ แล้วท่านดำเนินชีวิตอย่างสัตย์ซื่ออย่างไร ท่านพูดถึงรายละเอียดคือท่านไม่ได้นั่งอยู่กับคนหลอกลวงไม่คบคนเสเพลไม่เกลียดชุมนุมชนคนชั่วไม่นั่งกับคนอธรรม ทั้งหมดเหล่านี้เป็นภาพที่ดาวิดบรรยายบอกว่าท่านเองดำเนินชีวิต อย่างถูกต้องไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับทำไมครับคนบาป คนอธรรมคนชั่วหรือความบาปใดๆทั้งสิ้น เราในที่นี้พระคัมภีร์คงไม่ได้บอกหมายถึง เราเองจะไม่คบหาค้าสมาคมกับคนที่ไม่เป็นคริสเตียนนะครับ แต่ว่าในที่นี้หมายถึงว่าเราไม่มีหรือใช้ชีวิต นะร่วม นะกับทำไมกับคนแบบนั้น กับชีวิตของเขา นะครับ 1.2 ครับพระเจ้าทรงตรวจสอบ นะ ดาวิดท้าทาย บอกได้เลยว่าฉันชอบธรรมฉันถูกฉันไม่ผิด แล้วให้พระเจ้าตรวจ ดู ชันสูตรดูในใจ อันนี้นะครับ สำหรับเรื่องนี้ดาวิดกล้าพิสูจน์ กล้าท้าทายพระเจ้าเรา สามารถที่จะพูดต่อพระเจ้า นะครับขอพระเจ้าทรงตรวจสอบใจของเราเสมอ เราควรจะบอกให้พระองค์สำนสันสูตรชันสูตร ตรวจสอบจิตใจของพวกเรา ว่ามีความผิดอะไรไหม เราอาจจะไม่ได้ผิดเรื่องนี้หรือบาปบางอย่างที่เราเอกทำเราลืมไป บาปบางอย่างที่เรา นะทำโดยไม่ตั้งใจ นะครับเราควรจะมีเวลานั่งสันชันสูตรตรวจสอบว่าขอพระเจ้าทรงโปรดเปิดเผย เพื่อเราจะได้กำจัด และก็ทำไมครับจัดการ กับบาปนั้นที่อยู่ในชีวิตของพวกเรา นะครับ เพื่อเราจะได้ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้า ข้อคิดประการที่สองดาวิดดำเนินชีวิตอย่างผู้ชอบธรรมไม่เพียงแต่ท่านบอกว่าท่านเป็นคนชอบธรรม ยืนยันในความชอบธรรมและความถูกต้อง นะครับของตนเท่านั้น นะแต่ท่านดำเนินชีวิตที่ชอบธรรมด้วยที่บรรยายอยู่ในข้อที่6กับข้อที่12เราสังเกตว่าเดินรอบแท่นบูชาของพระองค์ การที่แท่นบูชานั้นหมายถึง การไปถวายเครื่องบูชา ที่พระนิเวศของพระเจ้าหรือพระวิหารของพระเจ้า นั่นเป็นภาพถึงความสัมพันธ์ถึงการนมัสการพระเจ้านั่นเอง นะครับ คนยิวไป ที่แท่นบูชาเพื่อนำเครื่องบูชาไป ทำไมครับถวายการนำเครื่องบูชาไปถวายมีด้วยจุดประสงค์หนึ่งคือถวายลบล้างบาปสองเป็นการแสดงออกถึงการ นมัสการพระเจ้าด้วยหรือฮะ เพราะฉะนั้นชีวิตของผู้ชอบธรรม นะ ชีวิตของคริสเตียนเราจะต้องมีชีวิตที่ทำไมครับ ที่ มีปฏิสัมพันธภาพกับพระเจ้า นะ ดาวิดพูดถึงว่าข้าพระองค์รักพระนิเวศของพระเจ้าพระนิเวศ หมายถึงอะไรพระนิเวศเป็นสถานที่ อันนี้คงเป็นไปได้หมายถึงพระพลาเพราะพระนิเวศพระวิหารยังคงยังสร้างไม่เสร็จในสมัยของดาวิดแต่พระพลา ที่เป็นที่สถิตของพระเจ้า ดาวิดรัก คำว่ารักนี่หมายถึงมีใจผูกพันอยากจะอยู่ในพระนิเวศอยากจะอยู่กับพระเจ้า นะครับอันนี้ผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับหัวใจของดาวิดเอง เป็นหัวใจที่รักที่อยากจะอยู่กับพระเจ้า นะครับที่ที่พระเจ้าประทับ เป็นที่ที่พำนับของพระเจ้า อยู่ในข้อที่8นะฮะ นั่นเป็นชีวิตของผู้ ที่ ชอบธรรม เขาควรจะมีชีวิตและพวกเราคริสเตียนเป็นผู้ชอบธรรมโดยความเชื่อ เราควรจะมีชีวิต ที่รักปรารถนา อยากที่จะอยู่ใกล้ชิด กับพระเจ้า ในพระวิหารของพระเจ้าที่ที่พระเจ้าประทับ ที่ที่พระเจ้าพำนับ นะครับ แล้วดาวิดก็บรรยายรายละเอียด ว่าท่านจะร้องเพลงขอบคุณ ท่านจะบอกเล่านะการอัศจรรย์หมายถึงเป็นประกาศหรือเป็นพยาน แล้วท่านจะถวายสาธุการแด่พระเจ้าอันนั้นเป็นสิ่งที่คริสเตียนควรที่จะทำในชีวิตของพวกเราทุกคน นะครับโดยเฉพาะ การขอบคุณ การประกาศเรื่องของความช่วยเหลือและการอัศจรรย์ที่ทำในชีวิตของเรา และ การถวายสาธุการยกย่องพระเจ้า นั่นเป็นชีวิต เป็นหัวใจ ของคริสเตียน ที่เรามีต่อพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรถ้อยคำพระวจนะของพระองค์วันนี้นะครับ